แม่มาแล้ว พัคชินฮเย ออกอีเวนท์แรกหลังพักงานในวงการหายไปเลี้ยงลูก 7 เดือน ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเต็มตัวแล้วสำหรับพัคชินฮเย เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2022 โดยทางต้นสังกัดได้ออกมาเผยว่า สวัสดี โซล เอนเตอร์เทนเมนต์ นักแสดงสาวพัคชินฮเย ได้ให้กำเนิดลูกชายที่มีสุขภาพแข็งแรงดี ที่โรงพยาบาลในกรุงโซลวันนี้ 31 พฤษภาคม 65 งานนี้ทั้งพัคชินฮเยและลูกน้อยมีสุขภาพที่ดี และพวกเขากำลังพักผ่อนท่ามกลางความยินดีของสามีของเธอ ชเว แทจู ครอบครัวของเธอ รวมไปถึงคนรู้จักมากมาย ล่าสุดวันนี้ 12 มกราคม 2023 พัคชินฮเย เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมหลังจากที่เธอได้ไปออกอีเวนต์เกี่ยวกับแบรนด์นาฬิกาชื่อดังระดับโลก ภาพนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮา เพราะเป็นภาพจากงานอีเวนต์แรกของพัคชินฮเย หลังจากที่เธอคลอดลูกผ่านไปแล้วเป็นเวลา 7 เดือน